นี่นะครับ พูดเลยก็ได้สามคำ อร่อยมาก โอ้ไม่ดีเลย เอาใหม่ โอ้ขอบคุณครับ เป็นไงคะ
อย่าเล่นของกินนะ
<laughs> โต๊ะนี้นะครับวัวมาช้าไปหน่อย แต่ก็วัวเหลือ เราต้องไปก่อนแล้ว โชคดีนะ ไป
อาจารย์เพื่อสอบผ่านกพค่ะคนนี้
คนไหน สอบผ่านก็พอแล้วเหรอ เยี่ยมมาก เก่งมากท่านประหลัด อย่าลืมนะ <laughs> กินวัวไปกี่ตัวแล้วเนี่ย ท่านประหลัด กินเยอะสุดกี่ตัว ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อร่อยไหม กี่ตัวแล้ววัวเรา กินวัวไปตัวหนึ่งแล้ว อะไรอร่อยที่สุดน้ำแกงนี่ของเธออะไรมั่งเนี่ย อ๋อ อาจารย์ชอบต้มยำมากกว่า ต้มยำอร่อย ตัวนี้เป็นไง วัววัวหมดไปกี่ตัวครับ โต๊ะนี้ วัวหมดเป็นฝูงแล้วนะครับ อายุยี่สิบสามมีคอนโดเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ แทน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 โอ้ดีมากเลยใส่เสื้อ ยี่ห้อชอตฟรีของเราด้วย เยี่ยมมาก ตั้งใจใส่มาหรือเปล่าเนี่ย เอาเอาใจ กินวัวไปกี่ตัวเนี่ย พวกเรา รู้สึกตัวตัวนี้เน้นหมูว่ะ ทำไมหมูเยอะจัง
ดีหมดแล้วครับเดี๋ยว
เหลือผมคนเดียว โอ้โห อ๋ออันนี้พิเศษนะครับ ตับเป็ดแล้วก็ตับเป็ดผสม ไอติมชาเขียว อร่อยไหม เมื่อกี้จานบอกว่าอะไร ให้เป็นคนดีไหมเด็กดีนะ อย่าลืมนะ <laughs> กินวัวไปกี่ตัวแล้วเนี่ย คอกหนึ่ง คอกหนึ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมดของหวานนะจ๊ะ เฮ้ย ไอ้นี่กินของหวานแล้ว ไม่ได้ตัวเล็กห้ามยอมแพ้ เฮ้ย อย่าเพิ่งอิ่มนะเว้ย อิ่มแล้วเหรอ ฮะ โอ้กินวัวไปกี่ตัวแล้วครับ โต๊ะนี้ หนึ่งวัว <laughs> โต๊ะละตัว เป็นไงคะอร่อยไหม กินวัวไปกี่ตัวกินกุ้งไปกี่กี่กิโลแล้วนี่ ฮะสองกิโล <laughs> มาจากมาจากไหนครับ วิทยาลัยปกครองหรือเปล่าครับ วิทยาลัยปกครองครับปีไหนครับ คณะไอสาขาครับ น่าเก่งมาก อย่ายอมแพ้นะครับ คอนโดขนาดใหญ่ กี่ตัว วัวกี่ตัวละ สิบตัวอยู่ในท้อง นี่นะครับเทคนิคการแกะกุ้งของโต๊ะนี้ <laughs> กินวัวไปกี่ตัวแล้วครับ สามตัวโต๊ะนั้นบอกกินวัวไปห้าตัวนะเว้ย
คนนี้แกะกุ้งเก่งมากเลยค่ะ
ไม่เราจะยอมแพ้ไหมวันนี้ห้ามยอมแพ้นะครับ อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะ มื้อที่สุกที่สุด
<laughs> มือที่สุกที่สุดคือเพราะลวกใช่ไหม <laughs> โอ้ กินหมูไปกี่ตัวแล้วกินวัวไปกี่ตัวแล้ว
สามข้อ
กินวัวไปสองตัว <laughs> อร่อยไหม โอเคเยี่ยม หมดหมูไปกี่ตัวละ
กินแต่เนื้อค่ะ กินแต่เนื้อ
วัวกี่ตัว
กินประมาณห้าตัว
กินวัวไปห้าตัว ตัวนี้เหลือคนเดียวนะครับ รอเพื่อนไปตักมากินไปหมูไปห้าตัว มาจากไหนครับ โคราชกินอะไรกันเนี่ย ป๊าดเปลือกกุ้ง อร่อยไหมครับ กินอะไรไปบ้างคนสวย เนื้อกับหมูชอบอะไร <laughs> คุณครับบ๊ายบาย ไปละโชคดีเจอกัน เจอกันพวกเรา ไปแล้วนะบ๊ายบายพวกเราเจอกันสวัสดี พวกนี้มาจากไหนเนี่ย ฮะ โตขึ้นจะทำอะไร โตขึ้นเป็นเด็กดี โตขึ้นเป็นคนดี